สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Never Ending Nightmare แปลเป็นไทยแปลว่า ฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น โอเค มันเป็นเกมสยองขวัญนะครับ เป็นเกมสองมิตินะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มไป เอ่อ play เอาผมเล่นไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ โอเค start from the beginning เลย start ตอนแรก อ่า เริ่มมา อ่ะ โดนแทง ก็เออสะดุ้งตื่นขึ้นมา <coughs> โอเคไปกันเลย เปิดประตูไป อืม ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไร สร้างไว้ตกแต่งเฉยๆเหรอเนี่ย รูปคนโดนแขวนคอ ไปแล้ว อ่านั่นแน่ ไม่ได้แดกกูหรอกครับคุณเล่นมาแล้ว ถ้าเกิดอัดแล้วมีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่ายายเปิดเปิดเปิดทีวีไว้ กินเหล้าหรือไวน์วะนะมีอะไรไหมโอ้สมุด <coughs> ไม่สบายฮะ พอเลยพอเลยอืมโอ้เงาใครวะอ่าไม่มีชึบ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 เดี๋ยวจะมีอีกาจ้าเอเราอ่านั่นไงชึบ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 ไอสัตว์แก้วแตก ที่บดเนื้อ มีดโต้แหวนมีเลือดหยดเราไปสับสับใครมาวะน่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว ออกมานอกบ้านแล้ว โอ้โหป่าน่ากลัวเว้ย มีรูอะไรเนี่ย เจอ Slender Man ไหมเนี่ย ฮะ Slender Man อย่ามาเลย บ้าคนละเกมละ จุ๊บ โอ้ สุสาน มีป้ายหลุมศพเยอะแยะเลย เฮ้ยหลุมศพใครวะ ไปดูดิ
Gabby.
แวเบียว เฮ้ย
You're still sleeping? You promised we'd meet for breakfast.
Huh? Oh.
Are you okay? You look upset.
I'm sorry. I, I just had a terrible nightmare. I dreamt you were dead.
<laughs> That's silly. I'm fine. Besides, you always promised you'd take care of your little sister.
Well, that was when we were kids.
It's still true, isn't it?
Yeah.
Why don't you try to get back to sleep? I'll wait outside.
มันบอกว่า ให้เราละนอนต่อนะครับ หรือไม่ก็ออกไปข้างนอก เราไม่มีทางเลือกครับ ออกไปข้างนอกนั่นแหละ ห้องน้ำ เลือด ฟัน ฟันใครมาถอนฟันที่นี่ รีบไปหาน้องสาวเราดีกว่า คือเราเมื่อกี้คือเราฝันว่าน้องสาวเราตายนะครับ เราโอเคลงกินข้าวดีกว่า เรามีลูกแขวนคอด้วย โอ้เหี้ยบ้านที่ไหนเขามีกันว่าแบบนี้ ลูกใครเนี่ย หน้ากวนตีนนะมึงอะจับกระโหลกอีกทุบกระโหลกแม่งเลยสัส กวนตีนกวนตีนเดี๋ยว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 จับกระโหลกจับกระโหลกแหมเท่เท่ ไม่ กูยังไม่ลงไปนะครับ โอ้เสียง หลอน มาทางนี้ โอ้ ชึบ เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อุ้ยผมจะยังไม่หยุดนะครับจนกว่าจะเดินสุดโอ้ เฮ้ยชื่อโอ้โห นาฬิกาที่อะไรเนี่ย พอถึงเวลาเวลาประหาร เฮ้ย มีรูปอีกาอีแรง เพื่อความเกี่ยวกับความตายชัดๆรูปทหาร ไปรบในสงครามป่ะ โอ้ยเชี่ย ใจหมดสัตว์เอ้ย คงไม่มีหาเลยนะ วิ่งดีกว่าวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งกูวิ่ง วิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว อันนี้มีอะไร มีอะไรไปแล้วไอ้สัตว์ อยู่นานไม่ได้ ไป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  เฮ้ย ความรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่ารูปมันขยับได้ อะไรเนี่ย อ่าเจอเทียน เก็บซะผมแม่งเดินมาไกลสัสๆเลย ในห้องนี้มีอะไรไปดูกัน ไม่เข้าไปดูเมื่อกี้ อ่า my god why have you freaking me ว่าอะไรไม่รู้ ไปแล้วไอ้สัตว์ตัวกูนี่หว่าเชี่ย ไปแล้ว อ่ามืดเลยอ่า โอ้ฟ้าร้องฟ้าผ่าบรรยากาศของหนังสยองขวัญในตำนานนะ ไม่มีอะไรนะอย่านะอย่านะไอ้ไม่อยู่ ผีโผล่ผีโผล่ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วโอ้ยเหนื่อยดิ ใจเย็นใจเย็น กูวิ่งได้แค่นี้เหรอเนี่ย กูวิ่งแป๊บเดียวถึงห้องนอนแล้วเนี่ย อุ้ยเหี้ยตีอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เร็วๆเข้าเหอะมึงอะ นี่อยู่นั่นแหละ เร็วรีบวิ่ง ชายอ้วนเร็วๆอืดอยู่นั่นแหละ วิ่งวิ่งวิ่ง เหนื่อยอีกแล้ว โอ้มึงเหนื่อยอะไรนักหนาเนี่ย เร็วๆไอ้สัส เร็วๆ วิ่ง ลงลงลง ไอ้ทางนี้ไงที่เราไม่มาตอนแรก เราลงไปดูกัน มีอะไรไหมอ่าขวาน เก็บซะ ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเหี้ย โอ้โหอยู่ดีๆแม่ง ใจหายหมด อะไรดึงเส้นได้ออกมาจากแขนตัวเอง เฮ้ยโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับเอาไว้แค่เล่นแค่นี้ก่อนครับกลัวครับ โอเคครับบ๊ายบาย